รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการคืนคุณให้แผ่นดิน ผลิตรายการเพื่อคุณผู้ชมทางบ้าน ชมรายการทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เป็นรายการนำเสนอเรื่องราว เที่ยงตรง แม่นยำ เพื่อประเทศชาติและประชาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับน้องนกครับ
สวัสดีค่ะพี่ว่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องวัวชน <laughs> ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการคืนคุณให้แผ่นดินนะครับ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวคุณงามความดีของผู้ที่ทำความดีให้กับผืนแผ่นดินไทยนะครับทำความดีที่ไหนก็ตาม ทางรายการจะไปติดตามถ่ายทำแล้วก็เอามานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำแบบนี้นี่แหละครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ นกและพี่ว่านอยู่บริเวณเชิงสะพานติณสูลานนท์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสะพานที่จะข้ามไปเกาะยอ
โอ้โห
ที่จะไปเกาะยอเนี่ยจะไปหมู่บ้านประมงกินอาหารทะเลพี่ว่าน
โอ้ที่นั่นอาหารทะเลอร่อยมากส่วนพี่จะข้ามกลับมาไปที่ตัวเมืองหาดใหญ่ไปช้อปปิ้งที่ตลาดกิมหยง
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ ซึ่งสะพานติณสูลานนท์แห่งนี้นะคะ ที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้
ครับ
มีชื่อเรียกหลายชื่อมากเลย เพราะว่าชาวสงขลาเนี่ยบางก็เรียกว่าสะพานติน บางก็เรียกว่าสะพานเปรมค่ะ
อืม
หรือสะพานป๋าเปรมนั่นเองนะคะ เป็นสะพานข้ามทะเลสาบที่ยาวที่สุดเลยนะคะ แล้วก็นับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ของจังหวัดสงขลาเลยพี่ว่าน
คนมาถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลยนะครับสะพานแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นในสมัยท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการคมนาคมให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับถ้าหากว่าพูดถึงสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องรอรอข้ามแพขนานยนต์ซึ่งมีไม่เพียงพอกับปริมาณรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับทำให้การเดินทางเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานานแล้วก็เวลาเมื่อข้ามฝั่งไปแล้วนะครับก็ยังทำให้การจราจรเนี่ยติดขัดในตัวเมืองเยอะอีกด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ดูลำบากเหมือนกันนะคะจนในปีพุทธศักราช
ใช่ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ ทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้มีนโยบายที่จะพัฒนาจังหวัดสงขลาแล้วก็หาดใหญ่นะคะ ให้เป็นเมืองหลัก พี่ว่ารู้ไหมว่าสะพานเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองช่วงด้วยนะ
อ่าใช่ครับแบ่งเป็นสองช่วงนะครับโดยเชื่อมเกาะยอทั้งสองด้านนะครับโดยช่วงแรกนะครับเชื่อมระหว่างชายฝั่งบ้านน้ำกระจายอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับกับตอนใต้ของเกาะยอนะครับมีความยาวทั้งหมด
ค่ะ
เก้าร้อยสี่สิบ เมตรนะครับแล้วก็ช่วงที่สองนะครับเชื่อมระหว่างตอนเหนือของเกาะยอกับชายฝั่งบ้านเขาเขียวอำเภอสิงหนครความยาวของสะพานเนี่ยทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรนะครับรวมทั้งสองช่วงมีความยาวทั้งสิ้น เท่าไหร่ครับ
สองพั หกร้อยสี่สิบ เมตร <laughs> รวดเร็ว
โอ้โหเก่งมากเลยนะครับ นับได้ว่าเป็นสะพานคอนกรีตข้ามทะเลสาบครับที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลย
โอ้ยาวจริงๆ ตามเสียงพี่ว่านเลยนะคะ จากครั้งที่แล้วถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ แล้วก็ติดตามชมรายการค่ะ เราพาคุณผู้ชมไปชมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ หกสิบเก้า มาแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าคุณผู้ชมคะวันที่ สิบสาม มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะคะ นกกับพี่ว่านก็ได้เดินทางมาบันทึกเทปรายการคืนคุณให้แผ่นดินกันอีกครั้ง ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อมาร่วมพิธีปิดการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบก ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่สนามกีฬาจิรนคร อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม เดินสองขาพาเดินสองตามองเพลินถ้ายังเดินไหว หรือจะนั่งสามล้อคนถีบเขารอพ่วงข้างพาไป ถนนยังชื่อนางงามยิ่งแหล่ยิ่งงามนครนอกครใน ห้องแถวบ้านเก่าโบราณอยู่กันมานานทั้งคนจีนแขกไทย สงขลา
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ทั้งผมและก็นกนะครับอยู่ที่ย่านเมืองเก่าของจังหวัดสงขลานะครับที่นี่มีถนนสายสำคัญทั้งหมดอยู่สามสายด้วยกัน
ค่ะ
สายแรกนะครับก็คือถนนนครนอก สายที่สองคือถนนนครใน แล้วก็สายที่สามนะครับถนนนางงามนะครับซึ่งเป็นถนนที่มีอาคารและก็สถาปัตยกรรมที่งดงามมากๆเลย อายุก็เก่าแก่มากด้วยอายุกว่า
ค่ะ
สองร้อย ปีนะครับแล้วก็ตามผนังอย่างที่เห็นด้านหลังของผมไปนะครับก็จะเต็มไปด้วยภาพศิลปะนะครับภาพวาดต่างๆ สวยมากๆเลยที่เขาเรียกกันว่า street art ที่เป็นฝีมือของคนรุ่นใหม่นะครับที่มีภาพแบบนี้เนี่ยทั้งหมดประมาณถ้านับไม่ผิดนะ
ค่ะ
สิบห้า จุดด้วยกันคุณผู้ชม แต่วันนี้ถ่ายทำให้ได้เพียงแค่ สอง จุดเท่านั้น เพราะถ้าหากว่าถ่ายทำครบทั้ง สิบห้า จุดเนี่ยหนึ่งวันในการถ่ายทำไม่พอแน่นอนครับ
ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดสงขลาแล้วก็มีเวลามาเที่ยวย่านเมืองเก่าสงขลาแห่งนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้เวลาตลอดทั้งวันเดินเที่ยวแล้วก็แวะถ่ายรูปนะคะ ตามถนนทุกเส้นได้เลย
ใช่ครับ
นะคะ เอาล่ะ พูดไปก็เยอะแล้วแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวไปเยอะแล้ว เข้าเนื้อหารายการของเรากันบ้างนะคะ มีคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านค่ะ ที่พลาดชมการถ่ายทอดสดพิธีปิดการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบก ครั้งที่ หกสิบ สิบเก้า ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกที่ผ่านมานะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องเสียใจนะคะพี่ว่าน
ไม่ต้องเสียใจเลย
เพราะว่าทางรายการคืนคุณให้แผ่นดินค่ะได้ประมวลภาพควันหลงนะคะในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ สนามกีฬาจิรนครอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ใช่แล้วครับงานนี้นะครับเป็นพิธีปิดที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยที่ทางกองทัพภาคที่สี่นะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่หกสิบเก้าอีกด้วยบรรยากาศจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนต้องไปติดตามชมกันให้ได้เลยครับ
ค่ะ
กีฬาสร้างศรัทธาสามัคคี ชาวกองทัพภาคที่สี่ภาคภูมิใจ รวมพลกับพี่น้องเราชาวใต้
สนามรบ สร้างผู้กล้า สนามกีฬา
เป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันวัวชนเกม
สร้างสามัคคี อาร์มี่เกม ทูเทาซันไนน์ทีน
สนามรบสร้างวีรชนคนกล้า สนามกีฬาสร้างสามัคคีเติมเต็ม มาเถิดมาชาวใต้ลูกน้ำเค็ม วัวชนเกมเต็มได้รักสามัคคี กีฬากองทัพบกครั้งหกสิบเก้ามีเรื่องราวความเป็นมาแห่งศักดิ์ศรี บรรพชนเราสู้ตายถวายชีวิตเพื่อปกป้องปัตตภีให้พ้นภัย ยามศึกเรารบเราไม่กลัว ยามสงบเราสร้างเสริมพลานามัย วัวชนเกมหกสิบเก้าคือหลักชัย พาคนไทยพาคนใต้สามัคคี กีฬาสร้างศรัทธาสามัคคี ชาวกองทัพภาคที่สี่ภาคภูมิใจ รวมพลกับพี่น้องเราชาวใต้เป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันวัวชนเกม
ขอเชิญทุกท่านยืนทำความเคารพท่านประธานในพิธี
สร้างวีร สนามกีฬาสร้างสามัคคีเติมเต็ม
ทั้งหมดตรง
มาเถิดมาชาวใต้ลูกน้ำเค็ม วัวชนเกมเต็มได้รักสามัคคี กีฬากองทัพบกครั้งหกสิบเก้ามีเรื่องราวความเป็นมาแห่งศักดิ์ศรี บรรพชนเราสู้ตายถวายชีวิตเพื่อปกป้องปัตตภีให้พ้นภัย ยามศึกเรารบเราไม่กลัว ยามสงบเราสร้างเสริมพลานามัย วัวชนเกมหกสิบเก้าคือหลักชัย พาคนไทยพาคนใต้สามัคคี วัวชนเกมหกสิบเก้าคือหลักชัย พาคนไทยพาคนใต้สามัคคี กีฬาสร้างศรัทธาสามัคคี ชาวกองทัพภาคที่สี่ภาคภูมิใจ รวมพลกับพี่น้องเราชาวใต้ เป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันวัวชนเกม สนามรบสร้างวีรชนคนกล้า สนามกีฬาสร้างสามัคคีเติมเต็ม มาเถิดมาชาวใต้ลูกน้ำเค็ม วัวชนเกมเต็มได้รักสามัคคี กีฬากองทัพบกครั้งหกสิบเก้า
เรียนผู้บัญชาการทหารบกที่เคารพ ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน เจ้าที่และนักกีฬา ขอขอบพระคุณผู้บัญชาการทหารบกเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธาน ในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกในวันนี้ การแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ หกสิบเก้า ได้จัดให้มีการแข่งขัน ยี่สิบสาม ชนิดกีฬา โดยเริ่มดำเนินการแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา บัดนี้ การแข่งขันได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานในกองทัพบก และการสนับสนุนจากส่วนราชการ สถานศึกษา ประชาชน บริษัทห้างร้าน และองค์กรเอกชนในจังหวัดสงขลา และจังหวัดใกล้เคียงเป็นอย่างดี ทำให้การจัดการแข่งขันสำเร็จลุล่วงและสำลิดผลตามวัตถุประสงค์ของกองทัพบกทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญผู้บัญชาการทหารบกได้กรุณามอบถ้วยรางวัล รองชนะเลิศและชนะเลิศ แก่กลุ่มกีฬาที่ชนะการแข่งขัน กล่าวให้โอวาทและกล่าวปิดการแข่งขัน กีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
กีฬาสร้างศรัทธาสามัคคี ชาวกองทัพภาคที่สี่ภาคภูมิใจ รวมพลกับพี่น้องเราชาวใต้ เป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันวัวชนเกม สนามรบสร้างวีรชนคนกล้า สนามกีฬาสร้างสามัคคีเติมเต็ม มาเถิดมาชาวใต้ลูกน้ำเค็ม วัวชนเกมเต็มได้รัก
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ หกสิบเก้า ในวันนี้ ตลอดระยะเวลาของการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกในครั้งนี้ ผมได้รับรายงาน ว่านักกีฬาทุกท่าน ได้แสดงให้เห็นถึงทักษะปฏิภาณไหวพริบ ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ปฏิบัติตามกฎกติกา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี และความกระชับความสัมพันธ์ระหว่างหน่วย ให้มีความแน่นแฟ้น ซึ่งถือว่าเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติภารกิจของกองทัพบก ทั้งในสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคต ผมต้องขอขอบคุณ
กีฬาสร้างศรัทธาสามัคคี
กองทัพภาคที่สี่ คณะกรรมการจัดการแข่งขัน
ชาวกองทัพภาค
นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคน ที่ได้ทุ่มเทและร่วมแรงร่วมใจกัน จนทำให้การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ บรรลุผลสำเร็จตามความมุ่งหมายที่กำหนดไว้ ในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระบารมีอันแผ่ไพศาลของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้โปรดดลบันดาล พระราชทานพรให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความพร้อมทั้งกำลังกายกำลังใจและกำลังสติปัญญา เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าให้กับกองทัพบกและประเทศชาติต่อไป และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ในโอกาสนี้ผมขอปิดการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ บัดนี้
กีฬาสร้างศรัทธาสามัคคี ชาวกองทัพภาคที่สี่ภาคภูมิใจ รวมพลกับพี่น้องเราชาวใต้เป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันวัวชนเกม สนามรบสร้างวีรชนคนกล้า สนามกีฬาสร้างสามัคคีเติมเต็ม มาเถิดมาชาวใต้ลูกน้ำเค็ม วัวชนเกมเต็มด้วยรักสามัคคี กีฬากองทัพบกครั้งหกสิบเก้ามีเรื่องราวความเป็นมาแห่งศักดิ์ศรี บรรพชนเราสู้ตายถวายชีวิตเพื่อปกป้องปัตตภี
ขอจงรวมใจกัน บุกฝ่าฟันโจมตีข้าศึกให้มันแตกพ่าย
ท่านผู้หญิงจันทร์และคุณมุกก็นำทัพผู้กล้าของชาวใต้เข้าต่อสู้กับกองทัพข้าศึก
พาคนไทยพาคนใต้สามัคคี กีฬาสร้างศรัทธาสามัคคี ชาวกองทัพภาคที่สี่ภาคภูมิใจ รวม
นกและพี่ว่านรวมถึงทีมงานรายการคืนคุณให้แผ่นดินนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกๆท่านเลยนะคะที่ได้รับถ้วยรางวัลแล้วก็เหรียญรางวัลจากการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆด้วยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้เราได้เห็นถึงความสามารถความทุ่มเทนะคะ แล้วก็บวกกับความตั้งใจของนักกีฬา แล้วก็หน่วยงานต่างๆ ในการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบก ครั้งที่ หกสิบเก้า นะคะ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสาม มีนาคม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบสอง รวมแล้วเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น
อืม
หก วันเลยค่ะ
โอ้โหเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงกันจริงๆเลยนะครับโดยการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับมีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ชนิดกีฬาโดยชิงชัยกันทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบ เหรียญทองนะครับ
ค่ะ
มีนักกีฬารวมถึงผู้ควบคุมทีมเข้าร่วมการแข่งขันกว่า สามพัน คนเลยทีเดียวครับการแข่งขันกีฬาครั้งนี้นอกจากจะเสริมสุขภาพให้แข็งแรงแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญเหนืออื่นใดเลยนั่นก็คือความรักความผูกพันความสามัคคีกลมเกลียวความเป็นหนึ่งเดียวของกองทัพบกความพร้อมนะครับที่จะรับใช้ประชาชนและประเทศชาติอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกทุกคนเลยนะครับ
และสำหรับพิธีปิดการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้นะคะ
ครับ
เราก็ได้รับเกียรติจากท่านพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกมาเป็นท่านประธานในพิธีนะคะ และนอกจากนี้เราก็ยังได้ชมการแสดงชุดวีรชนศึกถลางด้วยนะคะ ซึ่งการแสดงชุดนี้ที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยผู้แสดงจากกำลังพลกรมทหารราบที่ห้า
ครับ
และกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ใช่นะครับซึ่งควบคุมดูแลและอำนวยการแสดงนะครับโดยท่านพันเอกวรเดชเดชรักษาผู้บังคับการกรมทหารราบที่ห้าและพันเอกคมกฤษรัตนฉายาผู้บังคับกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยครับ
ค่ะสำหรับปีหน้าครั้งต่อไปแล้วนะคะพี่ว่านการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกเราจะไปพบกันที่กองทัพภาคที่สองค่ะ
ใช่ครับ จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
แต่ว่าเราสองคนเนี่ยจะได้ไปหรือเปล่าเนี่ยนก
อืม นั่นน่ะสิไม่แน่ใจเหมือนกันเอ๊ะอย่างนี้ต้องไปถามท่านแม่ทัพภาคที่สองหรือเปล่า
โอ้ยแอบไปถามท่านดีกว่าแล้วท่านจะให้ไปไหม
นั่นน่ะสิ
โอ้โห
จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอ ประเทศไทย
สามัคคีหรือการปรองดองกันไม่ได้หมายความว่าคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งคนอื่นต้องพูดเหมือนกันหมด ลงท้ายชีวิตก็ไม่มีความหมายต้องมีความแตกต่างกันแต่ต้องทำงานให้สอดคล้องกันพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรพระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ห้าธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการคืนคุณให้แผ่นดินแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้เลยค่ะ ขอแอบกระซิบกับคุณผู้ชมนิดนึงละกันว่าเรายังอยู่กันที่ภาคใต้อยู่นะคะพี่ว่าน
ใช่ครับ
และคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับชมรายการได้ใหม่ ทุกวันศุกร์ หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกกฎหมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นกและพี่ว่านลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอประเทศไทย แม้ตายก็ต้องยอม รักเธอประเทศไทย